วันนี้คนรักธรรมชาติ ไปทุ่งนาตามปกติ แต่ว่า ไปเดินเก็บ สิ่งนี้มา มันคือ เมล็ดต้นแดงนะครับ ได้มานิดหน่อย วันนี้ก็เลยจะมาทดลองเพาะดูว่า ไม่แน่ใจว่าเมล็ดเขาสมบูรณ์หรือเปล่า เขาเริ่มเป็นเมล็ดที่ร่วงจาก ต้นไม้นะครับ เขาร่วงมาแล้วเขาก็แตก พอแตกแล้วผมก็ สิ่งที่มันติดอยู่ในในฝักของเขานิดๆหน่อยๆ ผมก็เดินเก็บเก็บมาเล็มๆมา อาจจะสมบูรณ์ไม่หมด ครับวันนี้ผมก็เลยจะมาทดลองเพาะนะครับ อันนี้เป็น แกลบ แกลบที่ตอน ที่เขาตากข้าว แล้วเขาเป่าทิ้ง นะครับ มันเป็นแกลบผมก็เลยไปกวาดกวาดกวาดมานะครับ แล้วก็ผมจะใช้ทราย นะครับ ดินทรายโดยวิธีการคือ นะครับ ผมจะ โรยเข้าไปในนี้ในแกลบ นะครับ ในแกลบเนี่ยโรยไปในนี้แหละ ดูว่า ผลเขาจะออกมาเป็นยังไง ภาชนะก็คือผม ใช้ชามก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่กินเสร็จแล้วแล้วก็เจาะรู ด้านข้างหมดแล้วนะครับ เจาะรูด้านข้างเสร็จแล้ว โรยเมล็ดไปแล้ว ก็ ใช้ทรายนะครับ โรยกลบเมล็ด เยอะๆเลยนะครับ อาจจะมี ใบไม้ใบหญ้าบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติ เสร็จแล้ว เทน้ำนะครับ น้ำ ผมจะผสมตัวนี้ไปนิดนึงนะครับ นี่คือน้ำส้มควันไม้ อ่า ไม่นิดอ่ะเยอะพอสมควรนะครับ น้ำส้มควันไม้ผสม น้ำเข้าไปแล้วจะเทไปในนี้นะครับ เทไปทำไม เพื่อ ช่วยกระตุ้นในการเร่งราก นะครับ เทลงไปเลยครับ ให้จมๆทั่วๆเลย จมๆทั่วๆ อ่า เสร็จแล้วเอาไปวางตั้งไว้ที่ตรงไหนก็ได้ที่มันร่มๆชื้นๆนะครับ วันนี้วันที่ สาม เมษายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ มารอลุ้นกันต่อไปว่า เขาจะงอกไหม แล้วงอกเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนได้ดู หลังจากนี้นะครับ คลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่น้องสายเขียวได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เมล็ด แดงนะครับ แดงเป็นไม้ท้องถิ่นประจำพื้นถิ่นของผม ผมอยู่บุรีรัมย์เป็นอีสานใต้นะครับ ที่ผ่านมาผมไม่เคยซื้อต้นแดง นะครับ ไม่เคยซื้อต้นแดง เพราะผม รู้ว่า มันเป็นไม้พื้นถิ่นแถวนี้ และมันหาเมล็ดได้ง่าย และมันเพาะได้นะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ วันนี้ พอลาออกจากงานมานะครับ ได้ได้โอกาสก็จะไป หาเมล็ดต้นแดงมานะครับ แล้วก็มาทดลองเพาะดูว่า จะทำได้ไหมนะครับ ไว้ผม อัปเดตเพื่อนๆให้ดูนะครับ หลังจากนี้เมื่อเข้าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน ไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ